สวัสดีครับ เราก็มาอยู่กับเจ้าตัว Everest สิบ นะครับผม อ่า ก็อยู่กับเก๋อีกแล้วนะครับ เรามาดูกันครับว่าเจ้าตัว Everest สิบ ตัวนี้นะครับ มันมีอะไรที่แบบว่าโดดเด่นมาก ทำไมคนถึงนิยมมาใช้รุ่นนี้กันนะครับ ทำไมคนถึงใช้นิยม อ้าวทำไมคนนิยมมาใช้รุ่นนี้กัน แล้วก็ด้วยราคาของเขา ราคาก็ไม่แพงนะครับ ถ้าเทียบกับรถ เอส ยู วี ในท้องถนนทั้งหมดเนี่ยครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ก็ได้รถเจ็ดที่นั่งแบบนี้นะครับ มาเดี๋ยวผมพาไปดูดีกว่าครับว่ามีอะไรดีนะครับผม มันดียังไง มีอะไรฟังก์ชันแบบไหนมา เรามาปอกหมดเปลือกในคลิปนี้กันนะครับ เรามาดูจากข้างในเขาก่อนเนาะ นี่ครับ ตรงฝาประตูนะครับ ตัวนี้ก็มีปุ่มมาให้เนาะ ตัวนี้จะเป็นตัวล็อกทั้งหมดเลยนะครับ อ่า ตัวนี้ล็อกทั้งหมด ตัวนี้ปลดล็อกเนาะ จะปลดล็อกทั้งระบบเลยทั้งฝาถังน้ำมันก็ต้องตรงนี้นะครับ กดฝาถังน้ำมันอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ครับครับ ก็ตามรูปเลยนะครับ ตัวพับกระจกนะฮะ มีพับกระจกให้นะครับผม แล้วก็ล็อกกระจกล็อกทั้งสี่บานเลยนะครับ ตัวนี้ อันนี้ก็ปรับทิศทางของกระจกเนาะ ก็ปรับแล้วก็เลื่อนซ้ายขวาขึ้นลงได้หมดเลยนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นกระจกออโต้นะครับ กระจกออโต้นะครับผม เอามาดูตรงนี้กันดีกว่าครับ นี่ตรงเหนือเข่าเราเนี่ยครับ ก็จะมีปุ่มไฟเนี่ยครับ ตัวนี้เป็นไฟตัดหมอกด้านหลังด้านหน้านะครับผม ตัวนี้เป็นไฟอัตโนมัตินะครับ เราสามารถปรับตั้งเองจากตรงนี้ได้นะครับ ไฟสามารถตั้งปรับตั้งเองจากตรงนี้ได้ เพราะว่าในกรณีเราบรรทุกหนักๆเนาะ ไฟหน้ามันก็จะเชิดขึ้น เราก็สามารถปรับได้ อ่า ปรับได้มีสี่ระดับนะครับผม สามารถปรับได้เองเนาะ ตรงนี้ก็เป็นไฟโชว์หน้าปัด ไฟก็ลดแสงเพิ่มแสงได้นะครับ ในห้องโดยสารหน้าปัด ไฟออโต้ เราก็สามารถหมุนได้นะครับ อ่า หมุนปรับเปลี่ยนได้เนาะ สตาร์ทครั้งแรกมันก็ขึ้นออโต้ให้อยู่แล้วนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นปุ่ม Push Start นะครับผม อ่า ตัว Everest สิบ นะครับ จะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ เบาะไฟฟ้า เฉพาะคนขับนะครับ อ่า เบาะไฟฟ้าก็ตรงนี้ก็จะเลื่อนเดินหน้า อันนี้ก็ถอยหลังนะครับ อันนี้ก็ปรับเอนนะครับ ปรับเอนตรงนี้ อ่า เราก็จะปรับเอนตรงนี้ได้นะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นปรับตัวข้างหลังเราให้มันนูนขึ้น หรือว่าให้มันโค้งลงตามสรีระกระดูกหลังเราได้นะครับผม มาดูกันครับ นี่ครับ พวงมาลัยของเขาก็จะออกมาในแนวประมาณนี้ครับ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับผม มีการตั้งค่าของหน้าจอให้นะครับ ตรงนี้เป็นเมนูนะครับผม เราสามารถปั๊มจากตรงนี้ได้นะครับ อันนี้จะรับสายจากพวงมาลัยได้นะครับนี่ ฝั่งนี้ก็ลดเสียงลำโพงได้จากตัว พวงมาลัยเลยนะครับ เราก็ตั้งความเร็วได้นะครับผมสามารถตั้งความเร็วได้นะครับ อันนี้ก็เป็นไฟเลี้ยวนะครับ ฝั่งนี้ไฟเลี้ยว ฝั่งนี้ก็ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นตัวที่ปัดน้ำฝนนะครับที่ปัดน้ำฝนออโต้นะครับด้านหน้า หน้าจอสิงขนาดใหญ่นะครับ นี่หน้าจอเขา ครับ ทัชสกรีนได้ทั้งตัวแอร์แล้วก็ครับหรือว่าจะทำเป็นตัว manual ก็ได้นะครับ พวกปรับแอร์พวกปรับ อุณหภูมินะครับ นี่ ตรงนี้ก็มีแท่นชาร์จไร้สายนะครับ มี ยู เอส บี มาให้ด้วยนะครับผมมี Type C มาพร้อมนะครับ แท่นชาร์จไร้สายก็สะดวกสบายนะครับ ในการใช้งาน นะครับ มาดูเกียร์เขาหน่อยครับนี่เกียร์ก็เป็นเกียร์หก speed นะครับ มีเกียร์หก speed นะครับ จะเป็นตัวเกียร์อ่ามีเกียร์ M มาให้เนาะมีเกียร์ manual ก็กดจากตรงนี้ได้เลยครับ บวกลบได้จากตรงนี้นะครับผมเบรกมือไฟฟ้าแล้วนะครับนี่ครับก็มีปุ่ม โหมดการขับขี่มาให้สี่โหมดนะครับ มีโหมดประหยัดอ่ามีโหมดประหยัด มีโหมด ปกติอ่ามีโหมด ลากพ่วงนะครับ แล้วก็มีโหมดถนนลื่นนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นตัว Idling Stop นะครับอ่าตัวนี้ก็มีการ ควบคุมสถสถานภาพเนาะสถานภาพการลื่นไถลของตัวรถนะครับผมก็มีมาให้เหมือนกันนะครับ มาดูด้านในตรงนี้ ตรงนี้ก็มีช่อง นี่ ตรงนี้ก็เป็นตัว ต่อไฟได้นะครับ ต่อไฟต่อกล้องได้นะครับ ดอกไฟต่อกล้องได้ นะครับ เดี๋ยวมาดูแถวที่สองแถวผู้โดยสาร อ่ะแถวผู้โดยสารก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ การออกแบบที่เปิดประตูนะครับ นี่ก็จับตรงนี้ได้เลย ออกมาแบบดีไซน์สวยนะครับ ด้านในก็ดูสวยนะครับ ดูสวย นี่ แอร์นะครับผมก็สามารถปรับจากตรงนี้ได้นะ นี่มีแอร์ สามารถปรับจากตรงนี้ได้ หรือจะตั้งจากตรงหน้าจอ หน้าจอ sync ตรงนั้นก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะมาปรับตรงนี้ก็ได้ มีไฟมาให้พร้อมนะครับ ไฟ สิบสอง โวลต์นะครับผม แอร์ด้านบนนะครับ ครับ <coughs> อ่าด้านบนนะครับ ก็จะมีแอร์มีไฟมาให้พร้อมนะครับ นี่ตรงนี้เป็นไฟส่องสว่าง อันนี้ก็เป็นแอร์ครับ แล้วก็มีที่จับขึ้นลงประตู ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ด้านบนมีช่องแอร์ให้เย็นสบายนะครับ ไม่ต้องกลัวร้อนเลยนะครับ ด้านหลัง ตรงนี้ก็มีที่วาง ของมาให้พร้อมอ่าที่วางของนะครับ อ่ากดก็ออกมานี่ก็เป็นที่วางแก้วพร้อมเลย ออกแบบมาสวยงามนะครับ ออกแบบมาสวยงามตรงพับ พับเรียบก็พับจากตรงนี้ได้เลยนะครับนี่ถ้าพับเรียบนะครับ พับเรียบพับอ่าอันนี้นะครับ ก็สามารถขึ้นได้เลยนะครับ ขึ้น หรือเราจะลากลากอ่าลากออกมาอย่างนี้ เราก็ขึ้นได้นะครับ ลากแล้วก็ขึ้นได้เลยนะครับไปดูฝาท้ายเขาดีกว่าครับ ฝาท้ายไฟท้ายเขาจะเป็นแบบนี้ ถ้าเป็นตัวเทนนะครับ ฝาท้ายจะเป็นแบบใช้มือเปิดเนาะใช้มือเปิดกดปุ่มนะครับ กดปุ่มจากตรงนี้เนาะครับนะแล้วเราก็ใช้มืองัดขึ้นนะครับ เพราะตัวนี้จะเป็นโช้คไม่ใช่เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับ แบบนี้ก็มีไฟส่องสว่างให้นะครับ เบาะแถวสามก็พับได้เหมือนกันนะครับผมอ่าอันนี้คือตัวเทนนะครับอ่าตัวเทนมาเรามาพูดถึงตัวรถหรือว่าสเปครถกันดีกว่าครับว่า มีอะไรแบบไหน แรงเท่าไหร่อ่ะครับผม ตัวนี้นะครับตัว Everest สิบ นะครับเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับผม สองจุดศูนย์ ก็แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับผม แรงบิดก็ สี่ร้อยห้า นิวตันนะครับ อัตราการสิ้นเปลืองก็ขับปกติก็ได้ สิบสาม กิโลลิตรนะครับผม ขับเติมเติม สองพัน บาทไปถึงเชียงใหม่นี่เหลืออยู่ประมาณ สาม ขีดนะครับ อันนี้ใช้กับตัวเองนะครับ ก็จะได้รู้หน่อยนะครับผม ล้อแม็กของเขาจะเป็นล้อขอบ สิบแปด นะครับ ถ้าเป็นตัวเทนล้อขอบ สิบแปด นะครับ เป็นล้อขอบ สิบแปด ตัวขับ สอง นะครับ ถ้าตัวขับ สี่ ต้องเป็นตัวไทเทเนียมเลยนะครับตัวนี้นะครับ ก็ระบบของเขาก็จะมีการสั่งสตาร์ทผ่านมือถือได้นะครับ ตรวจเช็คน้ำมันเครื่องจากมือถือได้นะครับ แล้วก็สั่งเขาเรียกว่าดูตำแหน่งรถยนต์ได้จากมือถือนะครับผม ข้อดีของเขาอีกอย่างหนึ่งครับ ระบบระบบที่ไม่มีค่ายอื่นให้มาก็เป็นระบบ ROM นะครับ ระบบ ROM ก็คือระบบความปลอดภัยในการขับขี่ขณะรถนะเข้าโค้งหนักๆนะครับ เข้าโค้งยูเทิร์นแรงๆอย่างเงี้ยครับ เวลาล้อข้างใดข้างหนึ่งมันเหินขึ้นไม่เกาะถนนนะครับ มันจะกระจายแรงเบรกนะครับผม กระจายแรงเบรกไปอีกล้อหนึ่งเพื่อให้มันชะลอความเร็วลงนะครับ แล้วมันก็จะเกาะทิ้งตัวมาเกาะถนนมากขึ้นนะครับอ่าอันนี้ก็คือตอบโจทย์นะครับ ถ้าเป็นรุ่นนี้มีระบบป้องกันการพลิกคว่ำให้นะครับผม แล้วก็มีตัว ระบบออกตัวในทางลาดชันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขณะถอยหลังขึ้นเนิน หรือว่าจะเดินหน้าขึ้นเนินนะครับ มีมาให้หมดเลย นะครับผม สำหรับเจ้าตัวเทนนะครับ ก็ผมว่าน่าจะตอบโจทย์กับหลาย ๆ ท่านอยู่นะครับ เพราะว่า อีกหนึ่งด้วยราคาของเขาด้วยนะครับผมแล้วก็ฟังก์ชันการขับขี่ ก็มีมาให้เยอะเลยนะครับ ใน อี พี นี้ผมก็เอาแค่ตัวเทนให้ไปก่อนนะครับ อี พี หน้าเดี๋ยวผมพาไปดูตัวสปอร์ต ครับ ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ